ใช่ใช่
ใช่นะโอ้โอ้ไล่ไล่ไล่โอ้ไล่โอ้ สบายดีเลยเด้อ เดี๋ยวไผเป็นหยังกับเจ้าล่ะ น้องผัวบ่ มาแต่หาหน่อไม้บ่เอ้ยโอ้
โดย
ให้ลูกเจ้าบ่นี่ เอาพี่น้องเอ้ยมีหยัง ไผคือว่าลูกชายมาหาเรา
ชายมาหา
เอ้าเจ้ามีลูกชายบ่ซั่นนี่
เอ้า เอ้า เอ้า
อยู่ใช้น่ะ
ใช่
ใช้เบิ่งเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่สบายดี เฮ็ด
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสบายดี
ใช่ใช่ใช่นะโอ้โอ้ไล่ไล่ไล่โอ้ไล่โอ้
ไปแล้ว นะ
ลูกชายกะบ่เป็นมุ้ยบัดนี่
เฮ้ย แม่นบ่ผู้ผู้เล่นไปนั่นบ่
สบายดีเลยเด้อ เดี๋ยวไผเป็นหยังกับเจ้าล่ะ น้องผัวบ่ มาแต่หาหน่อไม้บ่เอ้ย โอ้
โดย
ให้ลูกเจ้าบ่นี่
ลาน
พาหลานมาหาแม่บ่
โดย
ใช่คือมาหาแม่คือไปเลยบัดนี่
ย่าน
โอ้
เพิ่นเพิ่นย่าน
ย่าน
เพิ่นปบแล้ว
สร้างคนได้
เนาะ ได้อีก
ใช่พี่น้องเอ้ยบัดเลย
เมียคือน้อยแท้ซะเนาะ
ใช่ เจ้าสิพากันมานี่บ่ ลูกเจ้าคือไปเลยบัดนี่
อ่า
เพิ่นเคยเพิ่นจักทางอยู่บ่
ไปที่มาเลยนี่
เออ ใช้สำคัญแท้
สบายดีเด้อทางสาวแต๋ว
สบายดี
เมีย
เออเมีย
หาไปขายบ่นี่เอ้ย
เออเมียพ่อบุญเนาะ
เลย
อืม
ตาแล้วเศร้าหรือว่าตาน่ะเอ้ย
ให้เจ็บก็เจ็บ
อันนี้เมียผู้
เอ้าพ่อใหญ่ยาวน่ะ
พ่อใหญ่ๆพ่อเห็นบ่
พ่อเจ้าหาแล้ว
โอ
กำลังสิ้ไปหาหา
เอาอยู่เราอยู่เล่านี่บ่ซะ อ๋อโอ้ย อ๋ออยู่น้ำอัน อ๋อ
ผู้ได้บ่จัด
โอ้ข่อย
อันนี้คืออันนี้คือน้องสาวของผัวเก่าลูกอันนั้นอันไปกินนี้เนาะ
แม่น
เอ่ออยู่บ้านนาก่อยโคกนี้เนาะ
แม่
อ๋อลาบานี่มาเอากับอันนั้นช้าง ช้างมาเฮ็ดเฮือนเนาะนี่เนาะ
อืม
ฮู้อยู่สร้างสร้างพ่อยาวแล้วเราว่าข่อยฟังอยู่
เนาะ
โอ้โดยเพื่อจะคมอยู่นิดนึงเนาะ
เนาะ
อืม
จังพอ
เรียนกันมาใกล้กันอยู่นี่
พี่น้อง อันนี้คู่หยังคุณคุณไม้
เราไปขายบ่
จะไปขายบ่
อีกคนนึง
อันนั้น
ขายแล้วบ่หรือว่าจังใด
ขายจังไดอะน่ะ
เดี๋ยวกลับเงินน้ำมือ
บ่ได้ขาย
เราไปหา ไปต้ม
เอาไปต้ม
อ๋อไปหาอยู่นี่
หาทางแล้วว่าง่ายเลาะ
ใช้
มาแต่ทางไปหาผัว
ใช้แล้วคนนะเดี๋ยวนี้
เออใช้ใช้ใช้บักหลาเพิ่นไป
ประมาณจักปีแหละ
เล่นโรงเรียนเลย
บ่ไปโรงเรียนบ่หรือว่าจังใด
ลูกเจ้า
หนีเฮานี่แหละ
เก้าปี
เก้าปี
เก้าปี เดียวกัน
รุ่นเดียวกันกับอีหลาเพิ่นนี่
อ๋อเนี่ยเนาะ
ลูกเจ้าบ่พุ่นนี่หลาน
ลาน
อ้าวแล้วลูกจะไปพุ่นเพิ่นบ่ลงบ่ เพิ่นเคยเข้ามาอยู่บ่
อืม
เราเคยมาเล่นอยู่นะบอกง่ายๆเนาะ
เบิ่งนี่คือสิขี้อายอยู่เนาะ
เดี๋ยวขี้อาย คือว่าแล้วเพิ่นยังบ่เคยออกกล้องเนาะ
แม่น
อายคือพ่อเพิ่นเนาะ
ใช่มาเราว่าเมื่อกี้นี่พี่น้องบ่เห็นหน้าครบเลย
เห็นแต่ทางดังเล่นไปเว่ไปเว่ไป
เป็นยาวบัดพกพกกันหัวอีกว่าดิ
แม่น <coughs> จักคือพ่อคือแม่บ่ฮู้เลยกินนี่
บ่เห็นซ้ำ
เราแต่เนาะผู้
คือแม่
คือแม่บ่
คือคนน้อย
โอ้
คือมอน้อยๆน่ะเนาะ
มันเลย
น้อยน้อยเอาเอาเข้ามาทางพี่
ไปเข้าไปในพุ่นกันแล้วค่ะเนาะ
มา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 
ไปไปไป
หลบอีกร่างเนี่ยไป
เข้าไปในพุ่น
พี่น้องเอ้ย
ลงมา
เออไปไป
ก็เราจะชวนมาเอง
ฮะฮะ
เราจะชวนไปเอาแล้ว
อ๋อ
พี่น้องเนาะ
มาโฮมพี่น้องเลยหามาเอาแจกเด้อ
โอ้พอดีเลยได้นี่เนาะ เต็มท้ายรถพุ่งเริ่มนี่แจกอยู่ทางใดเด้นี่
เนาะแต่มันก็ล้มนานเลยแจกได้นี่
อ่าพอแจกก็แจกไปเดี๋ยวพอได้ส่วนแบ่งน้ำ
เอานั่งให้นั่งนั่งนั่งเบ้าสัมภาษณ์แม่หมูสิเบ้ากะ
บ่แม่บ่แม่นั่งดีบาด
เบ้าข่อยสิ มานั่งตะบอบตอบคาดูอยู่พี่ดู
บ่บักหลาเพิ่นเนาะไปโรงเรียน
เอาเฮ็ดได้ซะเนาะมันคนหลายมันย่าน ถ้ามีลำคนก็สิใครเน่
เป็นไอ
ย่าน
ตั้งแล้วอาย
อายบ่
อายแน่
มันย่านบ่
น้อยนะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยเนาะ
นี่มาหาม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 า
ใช่
ไหนก็มาแหละมาเร็ว
บ่คนละอัน
คนหำนี่
คนน้
บ่ได้อันนั้นมีแต่ให้อันน่ะ
อืม
หามนี่ละให้บ่
ทำนี่ละให้ทำนี่ละ
ให้อันให้เพิ่นมานั่ง
ให้เรากินน้ำก่อน
กินน้ำกินในก่อน
โดย
ย่างมาแต่ไกลได้นี่เนาะ
โดย
โอ้
ำบ้านเรามาตามผัวแล้ว
บ้านนาก้อยนาก้อยโคกบ่
บ่นี่
ทางออกอีกได้บ่จัน
อืมเราออกไปอันนี้เราบอก
บ่เช้า มามาตามผัวบ่
แล้วก็ยังน้อยกว่าผู้สร้างเนาะ
เอาเราเอาสามสิบเอ็ดมาแม่นบ่สแตล
เลยมีน้อยบ่น่ะ
อืมรุ่นราวเขาเดียวกับสแตลได้นี่
เห็นเมียสร้างครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอาก็ถามชื่อถามเสียงแล้วแน่เนาะชื่อจังใดเนาะเอ้ย
คือชุก
อ๋อ
สุก
สื่อสุกมามานั่งใกล้ๆกับสแตล
สุกโมเมนต์เฮิมเนาะ
เออ
สุกเลยเนาะ
ผู้นั้นเพิ่มผู้นั้นเพิ่มน่ะ
ผู้นั้นเทิมมันนี่สุกนี่เนาะ
สุกแล้วสิเละแล้วนี่
ชื่อสาวสุกจักปีก็เอ้ย
สามสิบเอ็ดปี
อืม
หน่อยกว่าสแตลเลยเนาะ
หืม
สแตลสามสิบ
สแตลสามสิบเอ็ดตีปีนี้ เห็นบ่
คือสิแม่น
สำคัญเด้
สำคัญเนาะ
ว่าคือคือมั่นใจนะเนี่ยนะ
คือสิแม่นติ
บ่ได้ไล่เลขมัน
นี่น้อยเนาะ
อันนั้นนั่นลูกเจ้าบ่
หลาน
มานำกัน
เรายังบ่มีลูกได้ว่าจันเด้
เจ้ายังบ่ได้เคยมีลูกเถื่อเนาะ
โดย
โอ้
เอาอันอยู่กับช่างเพิ่นมานี่จักปีเลย
สองปีปลาย
ช่วงปีปลาย โดยโดยโดย
ยังบ่ทันอยากได้บ่ลูกเต้า
มันบ่อยู่บ่เลยว่านี่นะ
บ่ได้
มันบ่ได้
อ๋อมันบ่ได้แล้วเนาะ
มันบ่อยู่เนาะ
จักที่เป็นทั้งผัวจักที่เป็นน้ำเมียเนาะ
บ่ได้ผัวเรามีอันเมียมาก่อนเนี่ย
เราเคยมีลูกได้เนาะ
มีลูกมีเต้าได้
ยันทั้งเมียซะเนาะ
บ่ชนะอันอันคือแบบพี่น้องเจ้าก็เคยมีบ่แบบว่าบ่มีลูกมีเต้าหั่นนะ
มี
อ๋อเป็นเมกระแดงบ่อ๋อโอ้ยันจังได๋เนาะยันแบบว่าอันพี่น้องเราก็บ่มีเนาะอาจจะเป็นแบบเป็นทางเชื่อเราก็ได้เนาะพี่น้อง
น้องชาวข่อยอะเอาเอาก่อนละสองสามปีห้าปีแหละเนี่ยทำอะไรมีลูก
ห้าปีแล้วยังบ่ได้มีลูกก็บ่ได้คุมบ่
บ่
อ๋อ
แม่กรรมพันธุ์เนาะ
อาจจะเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ
สองปีปลายเข้าสามปียังมีทายาทอยู่ว่าซั่นเนาะโอ้
ทางทางเพิ่นก็ยังอยากอยากได้อยู่บ่จังเนาะคิดว่าอยากได้อยู่บ่เอ่ย
โดย
โอ้อยากได้อยู่เนาะ
เอาบำรุงเอา
บำรุงเอาเอ่ย
แนวมันมีอ่าวิตามิน
โดย
เนาะ
จักมือแล้วอันสแตลบ่ได้พ่อลูกผู้นี้นะ
อืม
เพิ่งละ
เป็นฮอดแล้วบ่เดือน บ่เป็นเดือน
ฮอดแล้วเพราะว่าตั้งแต่อยู่กับตุกปุดแล้วก็
เนาะ
ไปส่งขนมอยู่เนาะ
โอ้เป็นแล้วฮอดฮอดแล้วสาวเขาเข้ามาเป็นเดือนเลย
มีแต่ว่าผักนี่อยู่ได้กินเมื่อน้ำพอสร้างเนาะแต่ละมื้อเนาะ
อืม
ผักขนมให้ลูกนะ
อัน
ก็ฝากน้ำเพิ่น
อันนั้นพ่อเพิ่นได้ใส่พ่อหมอน้อยนั่นเพิ่นไปครอบครัวใหม่แล้วบ่
บ่
เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
อยู่เฮือน
อ๋อ
อ๋อยังบ่ได้เอายังบ่ทันมีเนาะ โอ้มาพ่อแบบบังเอิญได้พี่น้องไอ้เนาะเพิ่นย่างมานึกว่าผู้ใดเมื่อกี้นี่
บ่ได้นัดบ่ได้หมายติ
เห็นอยู่เพิ่นย่างมาซั่นค่อยก็ไปดึงคอเขาก่อนเฮิงดอก
ดึงคอไป
ดึงคอไปได้ดึงคอเขาไว้ใช่
ดึงแล้วเข้ามาชนมาชนมา
ก็ว่าซั่นเนาะ
เนาะดึงเข้ามาดอก
บ่ดึงคอดึงแค่คือดึงคอไก่คอกาเนาะ
เชื่อได้ว่าอันนี้เป็นอ่าวเพิ่นตะกี้อาเพิ่นตะกี้
อืม
ไปเกี่ยวเข้าอยู่หน้าลุงนั่นไม่ทางตาแล้วโดด
แม่นบ่ไปเกี่ยวแล้วบ่นี่น่ะ
แม่น
ได้ไปบ่นี่ลุง
อ๋อสาวสุกเราเราเคยไปเกี่ยวเข่าหน้าลุงเฮิม
เป็นเมียสร้างแต่ตั้งแต่บ่ได้บอกว่าเป็นน้องผัวเก่าแล้ว
บอกว่า
เป็นอันอันคนนั้นบ่คนที่ว่าอันเกี่ยวเข้ากองก้นน่ะบ่
เอาไปเกี่ยวข้าวกองก้น
โอเคเนาะแปลกได้เรานี่เกี่ยวเข้ากองก้น
ดำหน้ากองก้น
อืม
เกี่ยวเข้ากองก้น
ว่าหยอกเด้อโอ้ยแล้วก็หัวเนาะโอ้
เนาะเป็นแท้นี่ว่าจัง
แต่ข่อยน่ะฮู้อยู่พอสร้างแล้วว่าให้ฟังอยู่ว่าอ่าไปเอาน้องสาว
เออ
เราเอาไปฟังแต่ไหนมาแล้ว
น้องสาวอันสามีเก่าสาวแตว
แม่น
อืม
น้อย
พ่อของลูก
บ่ข้อยบ่เคยฮู้
เนาะ
อืมก็บ่ฮู้ข่อยเนาะ
เราบ่ได้บอกเลย
บ่แต่แต่
บอกบอก
แต่บ่ได้บอก
เนาะ
แต่พอสร้างนะบอก
จักจักปีแล้ว
เราบอกข่อย
น้องเจ้าอันเลิกกัน
อยู่เก้าปี
บ่แม่นอันว่าแบบอันอากับ
อ่าวของพอสร้างนี่นะ
โดยโดยโดย
ยังมันยังบัด
บ่เห็นลูกชายแล้วซ้ำแลนนี่
เนาะ เห็นได้เรื่องเคย
แปดปีเนาะซ้ำ
เห็นแต่หัน
น้องนิ้ว
บ่บ่เห็นนอหน้านะ
แม่นจักเป็นอะไร
เห็นแบบว่าคือปีงกล้วยแล่นนะ
ปีงกล้วยแล่น
ไปเลยติ
โอ้
ไปโรงเรียน
เราเราไปย่านกันมีแต่ใส่ชะกันครับ
อืม
ไปเอิ้นไปอ้อยต้องใส่ขนมยังเกลือห้อยชะก่อน
แม่น
อันนี้ดู
ได้นี่
บ่มีมีมีแนวอันน่ะให้เรากินจะว่านั่นบ่จ้ะเนาะ
ย่างมาเพียน
ยั่วมาบ่นี่น่ะ
เจ้ายั่วมา
อ๋อต้องเงินมายั่ว
โอ้ขนมมาให้เพิ่นจะว่าได้บ่จ้ะเนาะเฮ้ย
บ่ได้เนาะ
เข้ามาบ่ได้ได้บัดนี้เนาะ
คำว่าไก่ก็ตื่นนะ
อืมก็แตกโคบติ
ระวังนะเนาะ
ระวังแล้วเนาะอย่าถึงเหี่ยว
ตื่นนะก่อน
เห็นชื่อนี่ก็เลื่อนก่อนแล้วเนาะ
ขวา
อืม
โอ้ย
เนาะเอาเดี๋ยวให้เพิ่น
เฮ้ยมาก็ใช่ถามเราที่เราบ่บ่ได้ถามเรื่องกินข้าวกินน้ำบ่
เออ
กินข้าวมาแล้วบ่
ยัง
อ๋อแม่บาทนี้ได้เมนูยังกับหางัดมาแล้วเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นมาเพื่อ
ไก่ก็ว่ากันไปเลย
เกลือมาพุ่นกินไก่ก็ว่ากันไปแล้วเนาะ
คนนี้เป็นไก่แล้วเนาะ
เออ
ใช้ไก่นะ
แล้วก็มาแต่ไก่
แล้วก่อนโคกนั้นหญ้าอยู่นำบ่น่ะ
มาพี่กินเกลือไปพุ่นกินปลา
อยู่นาโคกอันนี้
แต่แต่มันมียังฉันแนวกินมีอยู่บ่มีมียังมื้อนี้
มีไก่
ไก่สุกเลยบ่
สุกแล้ว
หอยเอามาได้ใส่หิวได้ตรงนี้ก็ได้
คำถามนี่แม่นยัง
ต้องอยากตัวเองนี่แล้วหิว
กินโยมคนก็ได้
กินโยมเนาะ
ไปหาข้าวข้าวเยอะหน้ามันอาบ่จะเอิ้นอาบ่
เอิ้นอาคือกัน
เนาะ
เอิ้นอา
ครับแพงกันคือเก่านับถือกันคือเก่า
ถึงแม้ว่าสิปะยาห่างกับทั้งผู้อ้ายเพิ่นไปก็ยังฮักยังแพงคือเก่าเนาะ
อืม
ดีแล้วไปหาข้าวหาน้ำสู้กันกินเท่านั้นแล้วสั่นมา
เรามาใส่เราอย่างเดียวแล้ว
บ่ได้ได้เพื่
กอกกอกอยู่
ใกล้เขาชวนพักเมื่อกี้นี่ได้
เราอยากกินข้าวอยู่เราบ่กล้าเว้าได้นี่ล่ะเพิ่นนี่
ปิ้งแล้วบ่
ปิ้งแล้ว
เนาะ
ไปไปไปเนาะ
เอายังบ่ทันมีลูกว่าซั่นเนาะ
โดย
เป็นอาจจะเป็นได้ลูกยากนะลูกต่ำเนาะ
แต่ว่าคือกันเนาะอันลูกอันหลานเจ้านี่เนาะ
โดย
คือกันกับเจ้าเนาะโอ้หน้าตาคล้ายกันพี่น้องกันเนาะคือคล้ายกันพี่น้องเลย อีหล่าถือเสียมาได้หาหน่อไม้บ่
โดย
นี่ละมาเห็นอยู่หน่อไม้ในกอนะ สองสามหน่อเอาบ่ ฮะจักอีหล่าซื้อยังอีหล่าซื้อยัง
ซิลี
ฮะ
ซิลี
นี่บอกคือลี ลี นี่บอกคือลี
ลี
ลีโอ้จักปีแล้วพุ่นนี่นะ
ก็ก็ ลามประมาณแหละ
ฮะ
จะเป็นกับปีแล้ว
แต่ก็ปีแล้วบ่
โดย
ซ้ำกันกับผู้เล็กน้อยเนี่ยแล่นไปบ่
โดย
โอ้
สบายดีเด้อ โดยเอาคือบ่เคยบอกว่าอันเป็นอันว่าน้องผัวเก่าสาวแตวตอนไปเกี่ยวข้าวอยู่หน้าหั่น
บ่ได้ว่า
บ่ได้เว้าเลย
โดย
เออบ่ได้ฮู้เลยปะนี่
ฮู้อยู่เฮาน่ะ
ทางอันว่า อ่า
บ่ยาวฮู้เด้
ไม่ โอ้
ก็ประชางเพิ่นบอกเด้
จักคนเฮาบ่
โอ้
จักคนบ่ยาวพุ่นไหน
ทางโอเคเฮาได้สบายยังเช้าน่ะ เฮาเบายังเบาเฮานี่
บ่าวเพิ่ม
เอออันนี้เด้
ไปอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่าวบ่าวนี่
บ่ฮู้ บ่ฮู้
โอ้บ่าวบ่าวนั่นได้บ่าวนั่นน่ะ
บ่าวบุญ
ไป
อันนี้ดิ
ไปอันหน้าหญ้าทางตาแล้วนั่นไปหาน้ำนุ่มใส่ทั่วกลางบ้าน
บ่เสียง
เอ้า
บ่เสียงบาดนี่ เนาะ
จำผิดแล้ว
จำผิดคน
เอ่อ เกือบเกือบซ้ำกันเด้เพิ่นก็เลยจำผิดเนาะ
โอ้ยอยากถ่ายรูปเราเลยเนาะอันให้อาจารย์ถ่ายรูปให้เนี่ย ข่อยอยากถ่ายรูปเรา นะเพราะว่าเห็นคนงามบ่ได้ได้ข่อยอยากเรียนใช้เราได้เนาะขอถ่ายรูปหน่อยเด้อหน่อยนึงเด้อ
อืม ถ่ายก็ถ่ายแหละ
เสื้อคืองามแท้
งามบ่
งามดีนะ
เราเราเราก็สิว่าว่าท่วงเราบ่ให้หรอปะ
บ่ได้ดอกให้ใช้แต่มือเดียว
บ่บ่บ่คันให้ข่อยก็บ่เอาได้
อืมบ่ให้บ่ให้
มันเป็นโลโก้ข่อยบ่
มันบ่แม่นข่อยใส่ล่ามมือคือเราเว้าแล้ว
เออมันมันเสียของชื่อ
มันต้องโลโก้ไผก็อยากใช้โลโก้เจ้าของแม่นบ่
เอาเอา
อันยิ้มนี่ก็เนาะ
บ่เท่านั้นยิ้มนะยิ้มเห็นเขียวนะยิ้มเห็นเขียวเบิ่งดูเออ
บ่ยาวนี่ก็เออเอาไปฟ้องผัวแล้วบ่ยาวเอ้ย
มันเต็งมาเลย
เฮ็ดเฮ็ดได้ เจ้า อ่าเอาไปฟ้องลูกฟ้องผัวแล้วหั่นพอแห้งอีกแล้ว
แล้ว
เนี่ยนะ
เนาะ
โดย
ขอบใจเด้อเด้อ
ท่ายังกี่เนี่ย
เออก็ แหนะเนาะ
เนาะ อ่าว่าสิไปหาบ่าวต้องใส่อาบน้ำได้บ่น่ะ
ยังบ่
ได้อาบแล้ว
สี่มื้อได้น่ะ
มื้อที่สี่พี่น้องเนาะ
มาเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องใส่บ่อาบน้ำ
แม่น
อันนี้ ชื่อจังได๋ซั่น
ลี
คือ ลี เข้าโรงเรียนห้องใด
ลินดี้ปสอง
เขาปสองเนาะ
ลิลลี่บ่
ลูกเราลูกแต่แต่ได้ทางเขาเรียนน่ะบ่
เข้าห้องใด
เนาะ
ปสอง
ห้องเดียวกันอีกเนาะ
เข้าปสองคือกันเออ เอาเอามาได้ทำไมได้ลายอยู่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
เนาะ
พอดีพอดีเก่งแซ่บนะไหมเนาะขายบ่นี่ ขายอยู่บ่ อันนั้นเดียวกับสิซื้อทำมาสิขายเนาะ เออ บอดี้มานี่มีเนี่ยเก็ตอะไรเราเนี่ยเนาะ บอดี้นี่โอ้ เก็ตเสียงก่อนจนบ่มีอีกเลย
ตัดได้แล้วเนาะ
บ่ได้มีไผบังคับเจ้าได้บ่ยาว
ก็บ่ได้มี
เออ
อืม กินเห็นได้กิน
ก็ได้ข่อยมาน่ะ
กินกะมันยวดด้วยนะ
ใครอยากกิน แต่บ่อยากก็บ่กิน
โทรศัพท์นะ จากคนที่ว่า
แต่ว่าบ่กินแล้วหมด
ตาดีก็กลายเป็นหมอกแมกวัดสิน้องไงเนาะ
มันเป็นได้ไดมันคือ ใช้งานนักพดบ่
โอ้ยเป็นแล้วบ่เช็ดกล้องเนาะ
กล้องมันเพแล้ว
กล้องมันเพ
บ่เช็ดก็ตามบ่จานแต่เฮาใช้งานมันหลายกล้องนะ
เล่นเล่นมันเตกเลย
กับหูกับตาเฮานี่แหละ
สั้น อันนี่บ่อันเมียช่างแล้วบ่นี่มายังไง
เรามา
มาผัวบ่มื้อ
พาลูกชายสาวแตวมา
มาหาแม่ พาลูกชายกกน้องแต๋ว
ใช้อยู่ใช้ลูกชายกงน่ะ
ไปแล้ว
เราพบเลย
เอาก็
เล่นโอ้เขาในบ้าน
ใช้ชาวเตียวได้ใช่
สาวแตวก็ไปหาข้าวหาน้ำให้ทาง เอากิน
ให้อากินให้อากินเออให้ไอ้ซุกกินเนาะ
ไปซุก นั่นเฮิม
ซุกซุกกะลีแล้วเราก็ได้เนาะ
อันพ่อช่างไปใช้ทำมันนี่น่ะ
โรงเรียนน่ะ
อยู่โรงเรียน
เปล่าจริง
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยว จะพอกันคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามสบายดีและสวัสดีไป อ้าว
ไปไปเนาะ มันส่วนมันส่วนเนาะเอานั่งเลยเว้ยนั่งถ่ายกินข้าวรถ คนกำลังทอด เอ้ากระเม็นเลย คนกำลังทอดไข่ทอดกาให้กินอยู่ เป็นยังนั่งรถเป็นยังเนาะ เออ
นวลเถาเด้
แล้วก็เป็นไอ้อายเขินๆแบบนึงเนาะพี่น้องเลยเนาะ ผัวฮู้อยู่ว่าบาจะมานี่นะ โอ้โหเนาะ อืม
เล่นมาไม่ได้
เอาพี่น้องเลย หน้าหนาวอันนี้ก็นอนน้ำเจ้าบ่กลางคืน
บ่
มาเล่นน้ำชื่อนี่บ่โอ้ เจ้าเจ้าพี่น้องเลยเนาะ ปั้นข้าวปั้นน้ำได้หรือบ่ชิมเจ้า
แล้วแล้ว
ได้ได้ได้ข้าวจักซอฟปีนี่ สิบสอบกุ้มกินอยู่บ่
บ่
บ่กุ้มแล้วเนาะข้าวสิบสอบนึงพี่น้องเลยเนาะ เออ แม่นอยู่พี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ มาเห็นทาง ลูกชาย ทางสาวแต๋วเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะมากะ ยังไม่เห็นหน้าช่ำดอกพี่น้องเลยเนาะมากันแล่นก้อนเกี้ยงเห็นแต่หุ่นกระตุยกระตุยไปพี่น้อง ยังไม่เห็นหน้าตาจักเสียยังได้ไปล่อนี่เอาส่วนมากเลยเขาเอายังล่อ
ล่อล่อมากกับรับว่าน้ำดอกแบบ
เอาเอาขนมบ่
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเนาะ
อายแถวบอกเลยอาย
ให้เงิน ได้แล้ว
เอาเอาเงินให้เนี่ยมาอยู่พุ่นน่ะเนาะ เอาเงินให้นะ แม่นค่าโต เอาเงินให้ล่อมาอยู่
เหมือนกันแล้วเนาะ
เออบ่ว่าไผได้ตัวนี้ อ่า
คนมีค่าโตไปเลยเดี๋ยวนี้
ออกตัวเฮงอย่างนี้แต่ละคน
ว่ามันข่อยก็ได้ข่อยบอกเงินหรอกมาพี่ เรียกกล้องมาพี่ ข่อยบอกเงินดอกข่อยน่ะ
เจ้าบ่มีค่าโตบ่
มีอยู่หาบ่เอา
เออ
เพื่อแพ้กัน
ปันกันเนาะ
อยากได้แต่เงินอะไรก็ได้
อยู่เพื่อเงิน
มาบ้านเพิ่น
ไปซะเนาะ มีแต่จบคลิปปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่า
ลูกเพิ่นเฮ็ดว่าซั่น
ดีเลยดีเลย
เรียบร้อย
กินน้ำเว้นก่อนไหม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่ยาวในตอนที่เห็นทาง ลูกชายเพิ่นมาแล้วก็เมียสร้างกันแหละพี่น้องกันเนาะ อ่า มาแบบ บ่ได้นัดบ่ได้หมายกันไว้พี่น้องกันเนาะทางหมู่เฮาก็โอ้ยเห็นแล้วก็ ตื้นตันใจพี่น้องกันเนาะ เอาต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพี่น้อง เอฟ ซี เบิดกุศลทุกคนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับสมคลิปยาวเก่าไปแล้วพี่น้องสบายดี